Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 Minutes Podcast brought to you by Lalamove ฮีโร่ส่งด่วนเพื่อ SME รถกว่า 9 ประเภทพร้อมให้บริการ ราคาคุ้มคิดตามระยะทางจริง ติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์จองล่วงหน้าหรือส่งด่วนทันที พร้อมบริการ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ให้ธุรกิจคุณเติบโตได้ไม่สะดุด ไว้ใจ Lalamove และบริการใหม่ล่าสุด Lalamove Ride รับส่งผู้โดยสารเรียกรถ ส่งของส่งคน ครบจบในแอปเดียว ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ บทความในวันนี้ชื่อว่า Create Irresistible Momentum นะฮะ in 5 actionable steps นะครับเขาพูดถึงเรื่อง momentum มาก momentum เนี่ยนะฮะมัน ถ้าคุณสร้างมันได้แล้ว เวลาเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับถ้าคุณสร้าง momentum ถึงจังหวะที่สร้าง momentum แล้วได้แล้วเนี่ย คุณจะไม่ต้องออกแรงเยอะแล้วนะฮะคล้ายๆกับดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยทบต้นหรือผลตอบแทนทบต้นเนี่ยก็คือพอโมเมนตัมมันได้แล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหมันจะขยายเร็วมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าโมเมนตัมเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงเราไปใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้างโมเมนตัมในชีวิตจริงหรือว่าโมเมนตัมเชิงบวกเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยมีสิ่งที่ขวางอยู่เยอะนะไม่ว่าจะเป็นความกลัวความไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะครับนิสัยทำลายตัวเองหรือว่าเราเรียกว่า self sabotage นะครับการลังเลการผัดวันประกันพรุ่งความขี้เกียจแต่ว่าต้องบอกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยนะฮะสามารถจัดการได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีระบบที่ดีพอโมเมนตัมจริงๆมันคือระบบที่ดีพอนะครับ วิธีการสร้างโมเมนตัมและรักษาอย่างต่อเนื่องมีอะไรบ้างข้อที่1ก็คือว่าเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นลงมือทำสิ่งที่ยากที่สุดของการทำอะไรก็ตามคือตอนเริ่ม นะฮะคือตอนเริ่มเมื่อคุณเริ่มไปแล้วเนี่ยนะครับ ที่เหลือมันจะง่ายขึ้นถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะมนุษย์เราเนี่ย เราออกแบบมาให้เกิดให้เรามีสิ่งที่เรียกว่าโฟกัสกับสภาวะลื่นไหลหรือว่า flow state นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มาทันทีเนาะมันจะต้องถูกสร้างแป๊บนึงแล้วพอเมื่อถึง flow state แล้วเนี่ยนะฮะจะทำสั้นๆหรือทำยาวๆก็ไม่ต่างกันแล้วนะฮะสมมุติว่าคุณตั้งใจว่าเนี่ยเราจะโฟกัสอ่านหนังสือให้ได้สัก2ชั่วโมงเนี่ย เราจะบอกได้เลยว่าคุณจะอ่านได้หรือไม่ได้เนี่ยคือ10นาทีแรกเพราะถ้าพ้น10นาทีแรกไปแล้วเนี่ยที่เหลือไม่ยากแล้วนะครับหรือว่าสมมุติเราบอกว่าเราอยากจะออกไปวิ่งอย่างเงี้ยนะฮะยากสุดคือแต่งตัว นะเมื่อแต่งได้แล้ว วิ่งก้าวแรกแล้วเนี่ยที่เหลือไม่ยากละนะครับ อันที่2ก็คือมุ่งมั่นหา deep work นะครับ deep work คือสภาวะที่เราสามารถใช้สมองในการจดจ่อได้สูงโดยไม่มีสิ่งรบกวนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า deep work เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ถูกขัดขวางได้ง่ายมากโดยเฉพาะจาก notification ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยคนจะทำ deep work ได้เนี่ยต้องจัดการสภาวะแวดล้อมรอบตัวให้ได้ดีๆ อันที่3เขาบอกว่าต่อยอดความสำเร็จหรือว่า consolidate your gains นะครับ กุญแจสำคัญในการทำให้เกิดประโยชน์จากโมเมนตัมคือเก็บเกี่ยวผลที่ได้นะฮะแล้วทำให้มันคงอยู่ เช่นสมมุติว่าคุณลดน้ำหนักไปได้ละ สัก 7-8 โลนะฮะ แล้ว โอเคภายในเวลาสัก 2-3 เดือนซึ่งคุณก็ happy มากอยู่มาวันนึงคุณเกิดหลุดนะฮะ แล้วกินไม่หยุดอาทิตย์เดียวเนี่ยน้ำหนักที่ลดได้เนี่ยกลับเพิ่มขึ้นมาเกือบหมด ดังนั้นเนี่ยการต่อยอดความสำเร็จคือเมื่อไปถึงจุดที่สำเร็จแล้วเนี่ยต้องคิดต่อว่าเราจะรักษาความสำเร็จหรือว่า maintain มันไว้ได้ยังไง นะฮะ ไม่ใช่ว่าพอถึงจุดแล้วก็แบบเอาปล่อยเละเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันโอ้แบบ เข้มงวดกับตัวเองมาเยอะนะฮะต้องคิดต่อว่าเราจะทำยังไง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติคุณอยากได้เงินก้อนใหญ่ที่คุณได้มานะฮะถ้าคุณไม่คิดอะไรก่อนหน้านั้นไม่วางแผนเนี่ยคุณอาจจะใช้มันหมดในระยะเวลาแป๊บเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณวางแผนว่าจะทำยังไงกับเงินก้อนนี้เนี่ยมันจะไม่หมดนี่คือการต่อยอด ข้อที่ 4 คือต้องอดทนเนี่ย สิ่งที่ฆ่าโมเมนตัมของชีวิตได้คือความใจร้อน เพราะสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามเนี่ยมันต้องใช้เวลา นะครับความอดทนและมุ่งมั่นและยังทำอยู่แม้วันที่ ไม่ได้ผลด้วยนะถ้ารู้ว่ามันถูกทางนะวันที่ไม่ได้ผลแต่ยังทำอยู่เนี่ยคือความอดทนซึ่งผมคิดว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากของคนยุคนี้ ถ้าคุณรู้ว่าคุณอยู่บนทางที่ถูกแน่ๆนะครับแต่คุณยังไม่เห็นผลอย่าง สมน้ำสมเนื้อเนี่ยบางทีคุณอาจจะยังรอไม่พอ ข้อสุดท้ายคือการฝ่าความเจ็บปวดนะครับ การสร้างโมเมนตัมจะเจ็บปวด แต่ว่านั่นคือการแยกคนพิเศษออกมา พูดกันตามจริงหลายครั้งมันยากที่จะทำงานแบบจริงจัง เพราะว่ามีตัวเลือกอื่นเต็มไปหมดนะครับใครที่ข้ามความเจ็บและความไม่สบายตัวไปได้เนี่ย ก็จะไปถึงเป้าหมายได้นั่นเอง Be comfort with discomfort นะครับ ถ้าคุณอยากขายของเก่งมันจะมีของที่คุณไม่อยากทำเช่นการคุยกับลูกค้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่คุณไม่อยากทำ แต่ว่าคุณต้องทำกำแพงความเจ็บปวดเช่นสมมติหรือคุณยกเวทก็ได้คุณไปยิมคุณต้องเพิ่มน้ำหนัก ทุกครั้งที่เพิ่มน้ำหนัก มันก็จะหนักมันก็จะเจ็บใช่ไหมฮะแต่ว่านั่นแหละคือวิธีเดียวที่จะทำให้เราเติบโตได้นั่นเองนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้ชีวิตคุณยังไม่ได้เป็นอย่างที่คุณอยากได้นะครับ ก็มีทางเดียวคุณต้องเปลี่ยนมัน นั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม 5 minutes นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast presented by Lalamove Hero ส่งด่วนเพื่อ SME รถกว่า 9 ประเภท พร้อมให้บริการ ราคาคุ้มคิดตามระยะทางจริง ติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์จองล่วงหน้าหรือส่งด่วนทันที พร้อมบริการ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ให้ธุรกิจคุณเติบโตได้ไม่สะดุด ไว้ใจ Lalamove และบริการใหม่ล่าสุด Lalamove Ride รับส่งผู้โดยสาร เรียกรถ ส่งของ ส่งคน ครบจบในแอปเดียว